คนดังหลังครัวมาแล้วครับพี่น้องครับเอ้ย
ตอนฟุกตัวนี้
โอ้แมันหยังเนาะทางฝุ่นเนาะอาหารเด็กเส้นบ่ครับเฮ้ยจั่งใดครับ
วันนี้อาหารเด็ด
เอ้ยกินแบบบางเบาๆตัวนี้ไหมกินแบบเบาๆ
เพราะว่าเราไม่มีส้วมวันนี้
เออ
กินอาหารอนุบาล
เมื่อคืนเจ้าไปนั่งรับอยู่เทิงหลังคาพุ่นน่ะ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าไปนั่งรับอิหยังเทิงหลังคาเมื่อคืนนั่งตากหมอกรับเซ้ยเนาะ
นั่ง
ลืมข้าวมันบ่ลืมลงมานอนติเรื่องใด
บัวนั่งถาพญานาค
นั่งไปโอ้นั่งถาปามนาด
พญานาคลอยหนี้เสยเนาะ
เดี๋ยวนี้เจ้าก็บ่ฮู้เมื่อเจ้าก็รับเลยแม่นบ่เจ้าได้ไปปลุกเอาเนาะป้าปาไปใส่ละแม่ป้าปา
เอาไปเอาไซนอรีสอร์ทของเขาแล้วมั้ง
เบ้ยคือพัฒนาแท้วะ
มิดซีรีบ่กลับมาเลย
ติ
เป็นนอนรีสอร์ท
บ่โอ้ใกล้รีสอร์ทเนาะทางหลังเนาะ
เออเพิ่นนอนรีสอร์ทของแน่ของเช้าของซีนี่
ห้องไหนเนาะอีพ่อแหลมอยู่ห้องไหนเนาะเนาะ
เมื่อนะ FC มาหาอยู่หาผู้คน
ปาดโธ่มึงกันน่ะพี่น้องผมไปส่องมึงป้าป๋ากันน่ะว่าไปจังไดมาจังจังไดเราจังหมุนป่าหมุนดงเข้าไปพักรีสอร์ทจังซั่นโอ้ยบ่แม่นท่าแล้วเด้อบัดครูเอ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะสวัสดีครับ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะอาบน้ำ <laughs> โอ้ได้มองดีเป็นยังนะครับมื้อนี้ผมว่าบ่ได้รีดอกผมหมุนมาก
บ่ยามเพิ่นก็ย่างไปทางนั้นล่ะทางนั้นมันก็มาทางนี้ล่ะ
จักผมสิไปจั่งใดดอก
ทางนั้นก็ย่างนี่เพิ่นเอาไปนี่
ทั้งหลายเขาจะไปหาทายหม่องดีๆเจ้าของมาหมุนป่าทายไหม
ทางนั้นก็หมุนมานี่คือกัน
โอ้ย
แต่เราไปน้ำห้อยเพิ่น
เอาส้มตำครับ เมนูตำส้มส้มตำห้าบาทสิบบาทครับใส่หลายแซ่บหลายครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผงชูรสใส่ยามใด
เจ้าได้ใบเศร้ามาบ่หันมันให้ใบเศร้ามาบ่
นัวยามนั้น อุ้ยประเภทไงนี่เนาะ
บ่ให้อ่ะ
มันกันนะฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ขออนุญาตพี่น้องกล้องอาจสิสั่นจักหน่อยเด้อมันบ่มีมืออยากเปิดเบิ่งอะนะผงชูรสอยู่นี่โอ้ยครับผมผงชูรสเด้อนี่พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยเห็นผงชูรสพู้นน่ะเขากำลังทำการยำนะพู้นน่ะเรียกยำนี้จักหน่อยเราก็ฝาดนี่บัดนั่นตั่วเออมาไงคักแท้มื้อนี้แหมโอ้ยพุ่นเหรอรถตู้แอดมินป้ายแดงพุ่นน่ะจอดอยู่พุ่นน่ะโอ้พุ่นครับพี่น้องครับ
ก็พี่ไงนั่นอยู่
ตู้แอดมินแล้วพอเราเสือแล้วแม่มื้อนี้บ่เห็นเลยมื้อนี้บุ้ยค่าน้ำซุป10บาทติแม่
เอาพอกินมามาเนาะ
ติ
หยอกหยอกเด้
โอ้เพิ่นสิเอามาม่าใส่นี่ติโอ้เพิ่นสิเอาน้ำซุปใส่มาม่า
เออมันนอนนั่นปิด
ถ้าตักไปกินธรรมดาฟรีมันเหรอครับ
มันร้อนอยู่ติเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามาใส่มามาจ้างไปซื้อจ้างมาเลย
สิบบาท
โอ้
ยุ่งว่ะ
โอ้ได้การเลย
ไม่ไม่หมูนะ
ต้มเส้นใส่หมู
ใช่ไหม
โอ้ได้การเลยครับ
วันนี้อาหารปฐมห้องน้ำเราอยู
อาหารนี่แบบว่าอ่อนๆเลยตัวนี้
งานอ่อนวันนี้
คันแม่นห้ำให้หมูก็ห้ำอ่อน <laughs> บ่แม่นห้ำแก่เดะเนาะแม่เนาะถ้าแม่นห้ำให้หมูก็ได้พู้นนะที่มื้อนี้เรานั่งโอ้
มื้อนี้บ่ทันได้พ่ออันอยู่
ชิลเลย แน่คือบ่ถ่าย
หายังเฮ็ดกับข้าวหัวแต่แล้ว
โอ้
มาฮอดนี่ก็บ่ายสองแล้ว คนน้ำแล้วก็บ่ายสามมันน้ำตั้งอยู่หุ่น
อิหยังนักเลงคือนอนติดหน้าผากทางในไข้บ่นั่นนักเลง <laughs> โอ้ยยามมื้อคืนหาวปังๆว่าซั่นมันแลงไข้ซ้ำ
หน้ามันกินเปียมือไงกุ๊บเนี่ย
ว่าแล้วตัวเจ้า
แต่ว่าสีคือว่าเนี่ยเพื่อแต่อันไปจากสีนี่นะพาว่าไปตั้งเขาทานเลยว่า
โอ้บักเงาะก็ออกจากรีสอร์ทแล้วบัดนี้
เออนี่ละทางเขาเขานี่
โอ้ มันคือได้หมาน้อยไปนอนรีสอร์ทแต่เงาะสองตัวเป็นต้นไหมสองรุมหนึ่งติโอ้
กูไม่ไปตากไปกินไป
มันเป็นธรรมดาตัวนี้เท่าเงาะไหม
ตักลูกก็ได้เลยพี่เดิน
โอ้มื้อนี้รีสอร์ทใกล้อั่นหลังเวทีครับ ศิลปินเพิ่นก็สินี่ล่ะได้หม้องอยู่นี่ล่ะ
ยาทางในอยู่อย่าง
แม่เจ้าคือบ่ปลดแหน่มันสิขาดเดะบ่แล้วแล้วเสียกแล้วมันข้องกันว่าหั้น
บอดเอ้ยบ่ต่างกันดอก
มันร้อนบ่เดี๋ยวนี้น้ำแหม
ว่านี่นี่แหละปิดลง
ฮะ บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
บ่แหล้วมันคือทรงบ่ร้อนปานใด
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
จังไดเบิ่งในเปียงมือแดกจึง
บ่ฮ้อนเอออยู่เมื่อกี้น่ะ
ดวก ดวกดินแนวๆนี่ก็ดวกดินเดะนี่
มือแดกจึงครึ่งอยู่นี่
เออบ่ฮ้อนดอกหักมือแดง
อยู่ตารางหมู
สดนี่ติกินข้าวบ่แซ่บไปหลายมื้อเติบแล้วคันนี้บ่
หมูอยู่
วาย
เป่า
ข้างล่างหมูน่ะ
ลิ้นผมมึนล่ะเบิ่งจังซี่บ่เป็นตาฮ้อนได้นี่
ดวกดวกดิน
ไปเต้รถมือกันเด้อ
แกงจืดบักแตง
วันนี้ก็ห้องน้ำไกลแล้วต้องกินอาหารอ่อน
แกงจีบักแตง เฮ้ยพุ่นน่ะ นี่แหละเขาว่าต้มยำหมูสับของแท้นี่
แม่นครับ
นี่แหล้ว คือจังอยู่ในรูปข้างซองเลยบัดนี้ อันเดียวกันเลยบัดนี้ได้การเลย
แม่ยังแม่แม่โฟมบ่ผมมีบอลเสียอยู่ดอกแม่เอ้ยนุ้ยสิโตด
เอาดีทวีศักดิ์ก็สิไปจักหน่อยสิไปหาขนของคือกัน
ไปบ่ได้ไปแต่หู้นี่ ไปบ่ได้นุ้ยสินอนเตะโพด
มันไงบ่แม่ ไงโพด
เลี้ยงเตะโพด
เนี่ยนักเลงปิดม่านแล้วบัดนี้นักเลงโอ้มื้อนี้สู้บ่ไหวเป็นนักเลง
แต่พักเติบใหญ่เนาะ
บ่ค่อยถือกันเด้อแม่
ว่าตัว
หมูอยู่ข้างล่างเด้อหมูจมเด้อ
หัว เอาตัวเจ้าของให้มันรอดก่อนอันดับแรก
หมูน่ะอยู่ข้างล่างตามลงไปเลยเออควันเงิน
ไอ้เข็ม
หมูหลายอยู่ข้างล่าง
เอาหม้อเรามาตักบ่น่ะ
หมูสุดท้ายหมูหลาย
นี่แหละครับ คนดังหลังครัวครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ยนั่งชิวๆไปไสบ่ได้มันไงครับเนี่ย
เข็ม ล้างแล้วหม้อพวกหม้อมันใกล้กับวันน่ะ
เอาตะมักก็ตำ
ไงคักไงเนี่ย
โอ้
ขี้ดินทรายเนาะพุ่นนะครับเมื่อยคอนวอยเพิ่นพากันแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นมากินข้าวกินน้ำครับตอนนี้แล้ว มันก็ไงคักอีหลีมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวหน่อยถ่ายคลิปนี้แล้ว ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็สิไปเลื่อนรถออกหนีครับ ออกจากนี่เพราะอยู่บ่ได้แล้วทางในรถหากะล้างไม้ใหม่ให้มันได้พอจักสองมื้อนะอ้าเด้ๆพออาทิตย์มาพอดีจักหน่อยก็สิตำบักหุ่งเด้บัดนี้พ่อสวัสดีครับผม
แม่นบ่ โอ้ยวัดศิวดลนี่แหม
เนี่ย ใส่ว่าโอ้วัดศิวดล
วัดวัดวัด
อ่าเป็นการใส่ผงชูรสอีกแล้วมาม่าย่านมันแต่ว่านี่มีกระเทียมป่ะ
วัดศิวดล โอ๊ย
แม่ถ้วยเหลืออันหนึ่ง
ฮะ
เอาโลดพ่อ
ใส่ซอง
ต้มยำ ต้มยำครับ เนี่ย
มามาพ่อมา
เอาตัวพุ่นน่ะ
ตำมะรุ่งใช่ไหม
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยมื้อนี้ผู้ใดมักนัวหน่อยก็ใส่หน่อย ผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายมื้อนี้
ผู้ใดมักผงชูรสหลายก็ใส่หลายก็แซ่บหลาย
อืมใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
ต้มจืดถ้ามันจืดจะเติมน้ำปลาเอาเด้อ
เอ้า
ครับครับ
เติมน้ำปลาเขาจะเอิ้นต้มจืดบ่แม่
โอ้ที่แม่เยอะน้ำปลาใส่
อุ้ยพู้นน่ะครับ
มันบ่จืดเพิ่นบ่ใส่น้ำปลาเนี่ยครับ มันมันก็เป็นแกงจืด
มีน้ำปลา
ป๊าดโถเนี่ยมันจั่งแม่น
แบบนี้ก็แกงกันแกงเค็มแกงพอดีไปรส
พู้นน่ะครับ
ตำแหลกหลายเผ็ดหลายตำแหลกน้อยเผ็ดน้อย
ใส่ลงไปครับ
หมูมานอนอยู่ตารางเด้อตักข้างเครื่องกับตักได้แต่บักแตง
หมู หมูนอนอยู่ตารางว่าติแม่
ปลาร้าบ่มีบ่ได้กินของเขาดอก
ตามน้ำแซ่บเลย
แม่มาเลยด้วย
บ่ตำบักหุ่งบ่พ่อมื้อนี้
โอ้ปลาร้าแซ่บตัวเนี่ย
บ่เอา
บ่
มื้อนี้ไหม โอ้
วันนี้เราสิสดอ่อนๆ
พี่ไม่ได้ทันได้พูดอะไร
โอ้เลาสิซด
เออ กินอ่อนๆ
โอ้ อ๋อ
น่าเห็นบ่มีคนมากินกับเขาอีกแล้ว
เพราะว่าบ่มีห้องน้ำ
เอาเอาเอา
บ่ทันได้เว้าโต
แม่น มื้อนี้บ่มีห้องน้ำเด้อ
พี่ก็เบี้ยวไป
ปตท. พู้นแหล้ว
เออ
ข้ามฝั่งถนนไปพู้นแหล้ว
ว่าลาดขาไปบ่
เนี่ยพ่อ
คือบ่ใส่บักอันกระเทียม เดี๋ยว
โอ้ เนี่ยครับ
สลายสลายกลุ่มอันนั้น
ปลาร้าปากแดงตัวนี้แหม
แมน อร่อยของอร่อย
เออเนี่ย
แซ่บมาก
เนี่ย
เดี๋ยวจะซื้อไปบ้านอยู่
ของแท้ อื้อหือใส่หลายแซ่บหลายคือกันนั่นก็ดาย
ใส่ลายแซ่บลายผงชูรสนี่คือกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่ลายแซ่บลายอ
ฮึบ
ื
มืย
ม
โอ้ยคอแห้งกันไปข้างนึงนะ
อ่ะ
เอาไปเลย
เอาเอาแบบนี้ดีกว่า
เนี่ย เอาแบบสดๆ สดๆ ใหม่ๆ นี่
เอามีดไม่มีลุงลุง
มันต้อง มันต้องจาก ใหม่จากรถสดจากทะเลนี่
แม่น
อืม
พ่อเฮ็ดหยังพ่อ
โอ้ยกินข้าวกับบักพริก
ลูกโดด ลูกโดดบ่เอ้า
บักพริกนี่เลย
มันเลี้ยงง่ายแท้
เอาบักพริกสุกมันหวานแค่นี้ดิ
โอ
เฮ้ย
้ มันก็สิคือซุมบักเงาะบักหยังนี่ล่ะเนาะ
คือกันนี่ล่ะคือกันเนี่ย
หลักการเดียวกันเนาะครับพี่น้อง
อันไหนมันสุกแล้วคือกันคือกัน
เขีย
เฮ้ย บ่ายข้าวบ่ายข้าวกับบักพริกสุกพะนะวะ
อันนี้บ่ต้องซอย
เนี่ย
คนไว้เขาบ่กินหมูเขากินเลือดผัก เอานี่แค่นี้แห้งเล็กน้อย
เอาพี่น้องเรา คนดังหลังครัวครับคลิปนี้มาฝากพี่ฝากน้องแฟนคลับ
แต่ละน้ำปลา
FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ไปแล้วครับผม
เออพอแล้วพอแล้วน้ำตาล